เลย
โอ๊ย
มึงเก่งมากก็ไม่ใช่
อย่าทำแม่เลยลูก
หมดฤทธิ์แล้วเหรอมึง วันนี้เนี่ย คือวันตายของมึง
อย่า
จะฆ่ามึง
อย่าลูก
แก้แค้นให้กับแม่กู
อย่า
มึงยังอยู่เลย ไอ้
เอามีดมาเก็บให้หมดเอามีดมา
บอกว่าอย่ายุ่งไง
ไปเก็บให้หมดเอามีดมา
ไอ้
แย่งมา
มึงทำไมเนี่ย
โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยแล้ว
ตบหน้ากูเหรอ
เปล่าไอ้คนตบมันหนีเข้าเหม็นไปแล้ว
อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะอย่ามายุ่ง
มิทา อย่าทำแม่เลยลูก แม่จะสอนให้ลูกรู้ผิดชอบชั่วดี
เหลืออีกอัน
มิทาเชื่อแม่นะลูกนะ
เอามาแย่งมา
วันนี้
อย่าลูก
ยังไงมึงก็ต้องตาย
อย่า
กูจะฆ่ามึงอีแก
อย่าลูกอย่า
มึง
แย่งมา
ไอ้
เอามีดมา แย่งมาแย่งมาลูก
โอ้ย
เก็บไปยังเก็บหมดมึงเก็บหมดยัง
หมดแล้วดีแล้ว
ช่วยด้วย
มีดจะมีดขายมีดจ้า
เหมาหมดเลย
ขายอะไรนะ
ขายมีดจ้า
ขอบใจมากไอ้ กูจะขายกูก็ไล่เก็บไป
อย่าอย่าลูก
กูจะฆ่ามึงยังไงมึงก็ต้องตายอีแกมึงยังอยู่เลยไอ้ บอกอย่ายุ่งไอ้ โอ้ย
ช่วยด้วย พี่รามินทร์
วิ่งไงนะ
ช่วย
ฮะมึงว่างมากนะไง
โอ้ยช่วยด้วย
จอมขมังเวทเหมือนกันนะ
มึงคอยดูอยู่เดี๋ยวกูไปดักไอ้คนขายมีดก่อนนะมาให้
ไม่ช่วยแล้วอย่ามายุ่ง ยังไงมึงก็ต้องตายอีแก ไม่มีมีด
อินทรา
กูจะใช้หินทุ่มหัวมึงให้ตายคาที่ไปเลยอีแก
อย่าลูก อินทราอย่าลูกอย่า อย่าทำกับแม่อย่างนี้นะลูกช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้คนนี้ช่วยด้วย
หนีไปดิ
ช่วยด้วย
จะฆ่ามึง
เฮ้ย
ไอ้
แย่งเอา แย่งมา เฮ้ยแรงไม่เหลือเฟืออยู่แล้ว
ช่วยด้วย
เห็นผอมแห้งแรงน้อยเงี้ย
เฮ้ย
เต๋าแรงดีนะ จริง แล้วคิดดูอะลิเกมีทุกคืนเล่นโคราชอย่างนั้นเพชรบุรีนครนายกกลับอยุธยาเงี้ย มัน เลี้ยวเอาแรงมาจากไหน เต่ามันแรงดีมันมียาอาหารเสริมกิน ศรรามยังสู้มันไม่ได้เลย
ช่วยด้วยกลัวแล้วช่วยด้วย
ไหนดูสินะ
โอ้ยช่วยด้วย
ไอ้ ไอ้
ช่วยด้วยแล้วโอ้ยกลัวแล้ว กลัวแล้วช่วยด้วย
ไม่ยอมจริงๆคนมีกำลังอ่ะ
ช่วยด้วยกลัวแล้วโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันกลัวแล้วอย่าทำฉันเลย
เอ้ย
เฮ้ย หายไม่ต้องแย่งเขาช่วยเขา โมโหนะ โมโห แย่งนี้มาได้ด้วยความโมโห
เฮ้ย แก กูจะบีบคอมึง
มิทา
ให้ตายคามือกูเลย
อย่าทำแม่เลยลูก
อย่ามายุ่งนะมึงอะ
มิทาอย่าลูกอย่า
มึงตายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่
อะไรวะเนี่ย
หนีแล้วเร็ว หนี บอกให้หนีทำไมไม่หนี
แก
ไม่อยู่วัด
ไปไม่ไหว
เจ้าด้วยหญิง
หนี
อย่าลูกอย่า
จะรอดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
นักยา
อะไรวะเนี่ย
หนีไป ปีนขึ้นต้นไม้ไปเลย นักยา
โอ๊ย หายแห่ปากไหมเนี่ย และแกก็ไม่หนีเลยไอ้คนนี้
คิดว่ามึงจะรอดไม่ได้เหรอฮะ
ไอคนนั้น
จะรอดใต้วางขากู
ช่วยด้วย
ระวังขา
แก ไม่รอดเนี่ย มึงจี้เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
นี่ มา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 หมูเด้ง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 
มาหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง ดิดดิ้วดึกดึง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 ดิดดิดดิ้วดึกดึงดึง ดึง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 
คนละเพลง
โอ้ยอย่า
โอ้แย่จริงว่ะ
ยังไงเจ๊เหนื่อยมากใช่ไหม เหนื่อยมากสินะ
เด้งไม่ไหวแล้ว
ใช่ ใช่ยื้อหมอนตั้งนานเลยเจ๊
สลับกันแล้วมั่วเปล่า
แก
ไม่ได้
คิดว่ามึงจะรอดไม่ได้
อย่าลูก
โอ้ถ้ากูมัวเตะบอลเมื่อเย็นกูตายแน่
เตะออกเตะออกเตะบอลนั้นไม่ได้กำลัง
กำลังด้วยนะ
ก็ได้กำลัง
ไม่ได้อย่าลูก
มึงตายจี้เฮ้ย
ไปหนีไป
โถ่
หนีไปอันนู้นผัวแกแอบคุยอยู่กับผู้หญิงข้างหลังนู่น
โอ้โหไปแล้ว
เฮ้ยจับไว้ กูบอกให้จับไว้
อ๋อ
นี่